โอ้โหฝนตกนะดูเลย คุณยายฝนตกนะดูเลยครับ มาดูด้วย ไม่เป็นไรหลาน อย่าไปตากฝนสมัยเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฝนสมัยเดี๋ยวนี้มันเป็นพิษนะหลานนะ ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงทำไมรีบเข้ารีบเข้า เร็ว ไม่เป็นไรครับคุณยายเดี๋ยวผมจะเข้าไปครับ แม่บอกแล้วว่าอย่าออกมาเล่นน้ำฝนแม่ทำไมออกมานะลูก กลับเข้าไปนะลูกนะ ดูนกสิ เห็นไหม นกมันกำลังเล่นน้ำอ่ะ รีบเข้าไปนะลูกนะ เชื่อแม่นะเดี๋ยวผมเปียกเดี๋ยวเป็นหวัดนะลูกนะ ดูสิ โอ้โหฝนตกน่าดูเลย แม่บอกแล้วว่าให้ปลูกข้าวโพด ฉันบอกให้เธอเมื่อวานนี้แล้วว่าเมื่อวานนี้เป็นวันพุธ วันพุธเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ จำเอาไว้มันจะได้ออกออกเลยดูนกสองตัวนั่นสิ มันอยู่ใต้หลังคานั่นน่ะไง